ขออาจิตก่อนครับ
ขอกินนะครับ
ขอค่าขนมนะลูกเนาะ
พันตรีกับวันแทนตัวนะครับใจ
ป๊อดกวางเสียบักหลายเว้ย
ทุนการศึกษาก็มาประสานกับน้องโอโคราชนะครับ
เสมอว่ามีไห้เหรอเขาว่าบักหลายอย่าให้ได้อลูก ละอย่าให้ได้อลูก ครับ ครับสิลูก โอ้กวางเสียพุ่นน่ะแฝดโอ้ยตกใจเว้ย <laughs> ตกใจแฝดกูนี่เว้ยอย่ามันให้น้ำอย่ามาใกล้เขาเลยเขาสิให้น้ำเอ้ย
กลับไปก็พาราคนละสองเม็ดกันแล้วกัน ยังเป็นซุปตาของพวกเราเหมือนเดิม อ้าวปรบมือดังๆต้อนรับมุมน้ำเงินครับปรบมือดังๆต้อนรับวันแทนครับ มาแล้ว อ่าเปิดซิมทั้งคู่ครับ
ต่อยอย่างเดียวนะ
อ่าไหว้ครูก่อนลูกไหว้ครูตีกลองมาไหว้ครู เออเอาละ คู่นี้มันโลกโซเชียลดังอยู่แล้ว ใครๆก็อยากดู อ่า <laughs> สัญญากันแล้วว่าจะไม่ร้องไห้นะ อ่า อ่าช่วยกันบรรยายไปด้วยครับน้องๆเหล่านี้ผ่านการฝึกฝนมาแล้วนะครับ เดี๋ยวหลายๆองค์กรจะตำหนิวงการมวยอีก นะครับ นักมวยเหล่านี้ผ่านการฝึกฟิตซ้อมฝึกฝนมาแล้วนะครับ เราก็ทำตามกฎกติกามวยไทยครับพรบมวย
ไม่ต้องให้เด้อไม่ต้องให้เด้อ
เอาละ วันฉลองกันแล้วโบ้ได้เคยชกกันหรือเปล่าน่าจะคนละเวท
เอาขึ้นนานแล้วละวันนี้ ชนะเด้อยิ้มแน่ยิ้มแน่ ปุ๊บชนะนะกัดฟันใส่สู้สู้สู้
ค่าตัวสามร้อยค่าขนมหมดไปแล้วห้าร้อย
เอาให้ตังค์หน่อยเนี่ยได้ตังค์ไปแล้วเนี่ยเห็นไหม ได้ตังค์ไปแล้ว
เอาวันฉลองแจกก่อนครับเอาไปรับค่าตัวก่อนลูกนู่นวันลุงวันฉลองให้ตังค์แล้วเออเข้ามาในเวทีวันฉลองเข้ามาในเวทีเข้ามาในเวทีเออเข้ามาในเวที อ่าอ่าตบมือต้อนรับวันฉลองด้วยอ่า อ่าแจกตังค์ให้หลานกินขนมก่อน อ่าขอบคุณมากนะครับอย่าคาบสตังค์ลูกเวลารับสตังค์อย่าไปคาบนะครับตามเวทีภูธรฝากไว้ด้วยกรรมการด้วยนะครับหัวหน้าคณะทั้งหลายเวลานักมวยได้รับเงินอัดฉีดอย่าไปคาบสตังค์นะครับเออเอา เอากันตามสายฝนนี่แหละสู้กัน เออ โอ้ย รอกรรมการสับมือก่อนอย่าเพิ่งออกอาวุธ ฝนก็เริ่มมาแล้วเอา ยอดเพชรเอกยอดเพชรโทยังมาถ่ายเลยเอา ยอดเพชรเอกยอดเพชรโทกำลังเชียร์กันมาตายเลยเอา ไม่ซ้ำไม่ซ้ำไม่ซ้ำอ่า ว่ากันตามกติกา อ่า นี่ครั้งแรกอย่างเป็นทางการ ครั้งแรกอย่างเป็นทางการทั้งคู่นะครับ อ่า ลุงนกจะรอบรรยายจนถึงเป็นยอดมวยนะเอาเอา อ่า ใครที่ใส่แก้วแหวนเงินทองเชียร์ต้องระวังแหวนหลุดด้วยนะเดี๋ยวหาไม่เจอ เออน่ารักดีเอา
มันมันมัน
แหม ดู เบรกได้ต้องเบรกไอ้พันตี อ่าจับต่อยจับ จะตีจะ จะจับทุกมวยไทยไม่ใช่ยูโดอ่า เอาให้เป็นทรงหน่อยเป็นทรงหน่อยเป็นทรงหน่อยอ่า อ่าหมดยกหมดยกหมดยก ให้น้ำให้น้ำให้น้ำ
กองเชียร์แล้วนะครับ
ใช้ได้ใช้ได้ เอาพี่แว่นถอดรองเท้าแตะหน่อยพี่แว่นถอดรองเท้าแตะหน่อยพี่เลี้ยงถอดรองเท้าแตะเอออย่าใส่รองเท้าแตะขึ้นมาเออไม่เอาไม่เอาอย่าใส่รองเท้าแตะเออ ถอดรองเท้าขึ้นเวทีถอดรองเท้า
วินเนอร์นวดนวดเร็วๆวินเนอร์นวดเร็วๆนวดเร็วๆหมดแรงแล้ว
อ่าคู่คู่ที่ชกเสร็จแล้วเอาอุปกรณ์มาคืนด่วนนะครับ
เอาฟังนำฟังนำ
รีบมาคืนด่วนเลยครับ เจ้านายเอาอุปกรณ์มาคืนด่วนครับใครที่ชกเสร็จแล้ว ให้ม้าให้ม้าเร็ววิ่งมาคืนอุปกรณ์ก่อน
เตะขาแล้ว เตะลำตัว ฟังบักลาเตะลำตัวลูก บักลาเตะลำตัวเด้อวันนี้เด้อชนะแล้วเด้ออย่าล้มเด้อ เออบักลาต่อยมัดชนะแล้ว คนดูห้าพันแปดร้อย เออไปลุกแล้วลุกแล้ว
คนมาเบิ่งพันตีตอนนี้
คู่เขาลุกคู่เขาลุก ไปลุกแล้ว
ชนะแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บชนะแล้ว
เอาเบ่งพลังเบ่งพลัง
เบ่งพลังหน่อย
เบ่งพลังหน่อยเร็วๆมาเบ่งพลังหน่อย
เบ่งพลังหน่อยเออเบ่งพลังเลย
อ่าพี่เลี้ยงลงพี่เลี้ยงลงอ่าปรบมือให้ลูกหลานหน่อยปรบมือลูกหลานดังๆหน่อย ครั้งแรกในชีวิต แหมอยู่ในค่ายเนี่ยมันซ่าเหลือเกินครับไอ้พันตีนี่ อ่า ยืนดีๆยืนดีๆยืนตั้งหลักดีๆตั้งหลัก ดีๆอย่ามั่วอ่าตั้งหลักดีๆอ่านึกถึงวิชาไว้อ่าให้เป็นทรงหน่อย อ่าปล่อยมือปล่อยมือ พอแล้วปล่อยมือก่อน โอ้โหมีเข่าด้วยเว้ยเอา ไปทั้งคู่เลยครับ เอา ผ่านสองยก อ่ะคู่ที่ ห้านะครับบุญรอดกับนกกระจิบนะครับบุญรอดกับนกกระจิบมารับอุปกรณ์ด่วนเลยครับเร็ว อย่าช้าครับอย่าช้า
ฉีดแล้ว
ระวังตีหน้านะระวังตีหน้าดูด้วยดูด้วยลง
เมื่อยน้ำมันอ่ะ
อ่ะพี่น้องแฟนมวยครับปรบมือดังๆอีกทีครับปรบมือดังๆครับอ่าน่ารักมาก อ่ะ เป็นเด็กรุ่นใหม่ๆนะครับช่วยกัน
แบ่งพลังด้วยแบ่งพลังด้วย
สร้างเสริมยกสุดท้ายครับ พันตีกับเจ้าแทนนะ
เร็ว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  ปุ๊บชนะแล้วปุ๊บ
เอาครับครบสามยกครับ ระวังล่วงระวังล่วงอ่า นั่นนั่นเห็นไหม สุดยอดจริงๆ อ่า เป็นฝ่ายแดงนะครับเอากอดกันก่อนลูกกอดกันกอดกันขอโทษก่อนขอโทษก่อนเออ อ่ะปรบมือดังๆครับปรบมือดังๆปรบมือดังๆเอาชนะแล้วลงไปได้แล้วเออ รออัดฉีดจากลุงวันฉลองอีกเปล่า เอาถ่ายภาพหน่อยถ่ายภาพหน่อย บอกบอกพี่ยอดเพชรเอกยอดเพชรโทรรอเลย เดี๋ยวให้ผมโตวันนี้เจอกันแน่
อ่ะอ่ะ
เอาไปวันลุมพินีเลยพรุ่งนี้ไปวันลุมพินีเลย
ไปดูมวยใช่ไหม
อ่ะคู่ต่อไปครับคู่ต่อไป
ระวังตกนะบักละ
ยอดภูผาเล็กนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับมุมน้ำเงิน ฝ่ายแดงก็คือแดงเดือดสิทธิ์ป๋าวี พร้อมแล้วก้าวขึ้นสู่
โอ้มือนี่สู้ดีแห้ง แกนว่มแน่แกนว่มแน่
อ่ะเย่เร็วเย่เย่ ก่อนก่อนคนอยู่แปดพัน
เย่เย่ก่อน เย่เย่
สมคนมาเบิ่งหลายอยู่
แม่คุณครูฉีดเท่าไหร่ สองพันแล้วไม่ใช่สองหมื่นแล้วเหรอ
เดี๋ยวรอทวงพ่อหลองนะ
เอาที่แรกที่บอกสองหมื่น
ฮะ
ไฟเหนียวชนะได้
ยังก่อนลูก
อะไรนะ
ไฟเหนียวชนะได้
ไฟเหนียวชนะได้ยอด
ชนะ
ไฟหน้าต้องชนะอีก
ไปหนักอีกวะ
พ่อพ่อหลองมาอาชีพเท่าไหร่นะ สองหมื่น
สองหมื่น
จักกูจะไปเรียนใช้สองมือหนึ่ง เวลาเออเวลาไปกวานมูกันไปบอกขอโทษมูไปลูกไป
ไป
ขอโทษ
ตั้งใจ
ขอโทษเพื่อนไป เพื่อนครับ ไปขอโทษไปขอโทษเพื่อนเร็ว
แค่สามยกนะครับคู่นี้สามยกนะครับ
ขอโทษครับเออ
สองพันสองปอนด์
ครับครับเก่งมากลูก
นี่
เฮ้ยหาลอยไปแบ่งเงินก่อน
เอาไป เก่งมากเด้อลูกเด้อบักลาดีไปเรื่อยๆเด้อลูกเด้อ
ขอโทษกันยัง เอาขอโทษกันก่อนครับ ขอโทษกันก่อนลูกขอโทษกันก่อน
ใจสู้ๆไปเรื่อยๆเด้อลูกเด้อ
ขอโทษอาโบด้วยขอบคุณครับหอมหอมแก้มยังหอมแก้มยัง
โอ้ยแว่นมึงจะสั่งภาพเลย ไอ้วะ
ว่าไห้ต่อยไปยิ้มไปไป เดี๋ยวขอโทษนะน้องนะขอโทษนะ